ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าลักษณะของรูปารมณ์ คำว่ารูปารมณ์ก็คืออารมณ์คือรูป หรือว่า สิ่งที่เห็นได้ ด้วยตา อะไรก็ตามที่ตาเรามองเห็น สิ่งเหล่านั้นก็คือรูปนั่นเอง รูปก็เกิดจากสี เพราะมีสีเราถึงเห็นว่าเป็นรูปเป็นร่างเป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เป็นลักษณะของ รูปารมณ์ที่ เป็นสิ่งที่เห็นได้ ด้วยตา ถ้าเราไม่มีตาก็ไม่สามารถที่จะเห็นรูปเหล่านั้นได้ ท่านจำแนกออกเป็นสี่ลักษณะด้วยกันนั้นก็คือ จักขุปฏิ หนะ ลักขณัง มีการ กระทบ จักขุประสาทเป็น ลักษณะ การที่ ตา เราได้มองเห็น รูป ท่านก็เรียกว่าเป็นจักขุประสาท จักขุประสาทก็คือ อารมณ์ที่รับรู้ด้วยความรู้สึก ที่เห็นได้ด้วยตา คือตา ไปมองเห็นรูป ต่างๆเข้า นี่เป็นลักษณะของตาที่ ใช้ มองสิ่งต่างๆในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าสิ่งต่างๆนั่นก็คือรูปนั่นเอง ใน ประการ ที่สองก็คือจักขุวิญญาณสะ วิสยภาวะละสัง มีการกระทำ อารมณ์ให้ จักขุวิญญาณ เป็นกิจ คือลักษณะของตาก็คือ จะคอยดู รูปต่างๆเป็น กิจของตา ที่จะต้องสอดสายหาดูสิ่งนั้นสิ่งนี้ดูไปเรื่อย ไม่มี การจบสิ้นไม่มีการยับยั้ง ใน ทางปฏิบัติท่านจึงให้ ไม่มองรูปก็คือให้หลับตาเจริญภาวนานั่นเอง แต่ว่าคนทั้งหลายที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ ก็จะ ใช้ตามองสิ่งนั้นสิ่งนี้ มองแล้วก็มีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น เข้าไปสู่ใจของตนเองอารมณ์ชอบไม่ชอบ สวยไม่สวยดีไม่ดีปรุงแต่งไปเรื่อยเป็นลักษณะอย่างนั้น ใน ประการที่สามก็คือ ตาเสวะ โคจระ ปัจจุปทัฏฐานัง มีการเป็นอารมณ์ของจักษุ วิญญาณ เป็นผล ก็คือ สิ่งที่ตาได้ มองเห็นรูปแล้วมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น นั่นแหละเป็นผล ของ จักขุ หรือว่าที่เรียกว่าจักขุวิญญาณหรือว่าตาได้ไปมองเห็น รูปต่างๆพอมีอารมณ์เกิดขึ้นก็ ชอบไม่ชอบดีไม่ดีมันก็เป็นผล ของการที่ตนเองใช้ตามองสิ่งต่างๆนั่นเอง ถ้ามีสติหรือว่า สำรวมอินทรีย์ ได้ ก็จะทำให้อารมณ์ ไม่ดีที่เกิดขึ้นก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นอินทรีย์ ท่านจึงเป็นข้อแรกข้อแรกเลยว่า ตา มองเห็นรูป ถ้าสำรวมตาได้ สิ่งที่ เกิดขึ้น กับตัวเราก็คือ อาจจะทำให้เราไม่ รับอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาสู่ใจของเรานั่นเอง ใน ประการที่สี่ จตุมหาภูตะปทัฏฐานัง มี มหาภูตรูป สี่ ก็คือดินน้ำไฟลมเป็นเหตุใกล้ แล้วก็คือ รูปร่างกายของเราเนี่ยรวม ด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำ ลมไฟ มันก็เลยเกิดเป็น มีตามีหูมีจมูกมีลิ้น มีกายมีใจอย่างนี้ ก็คือ เป็นเหตุใกล้ ในการรับรู้สิ่งต่างๆด้วย รูปารมณ์ หรือว่า จักขุประสาท อาตมาภาพนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร